9 ประโยชน์มหัศจรรย์ของน้ำมะนาว ทำดื่มเองง่ายๆ ร่างกายไม่เจ็บป่วย ประโยชน์ 9 ข้อของการดื่มน้ำมะนาว ข้อที่ 1 ดื่มน้ำมะนาวช่วยลดน้ำหนักได้นะคะ เพราะมะนาวนั้นอุดมไปด้วยไฟเบอร์เพคติน จะช่วยลดความอยากอาหาร 2. ช่วยให้ร่างกายย่อยอาหารได้ดีขึ้น น้ำมะนาวจะไปกระตุ้นตับให้หลั่งกรดย่อยอาหาร 3. ช่วยให้ผิวสะอาด วิตามินซีจะช่วยให้รูขุมขนเล็กลง ช่วยลดสารพิษในเลือดที่จะส่งผลต่อสุขภาพ 4. ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน เรารู้กันดีว่าในน้ำมะนาวนั้น อุดมไปด้วยวิตามินซี ช่วยต่อสู้กับโรคหวัด และมีโพแทสเซียม ซึ่งจะไปช่วยกระตุ้นสมอง ระบบประสาท และควบคุมความดันโลหิตให้เป็นปกติ และยังช่วยลดอาการติดเชื้อ ภูมิแพ้ ทำแผลให้หายเร็ว 5. ช่วยลดปัญหาทางเดินหายใจ ชงน้ำมะนาวกับน้ำร้อน จิบบ่อยๆ ช่วยลดอาการไอ เนื่องจากการระคายคอ จะยังช่วยให้ผู้ที่เป็นโรคหอบหืด แพ้ หายใจหายคอโล่งสะดวกขึ้นมาก 6. ช่วยให้ร่างกายมีสมดุล น้ำมะนาวเป็นน้ำที่มีความเป็นด่างมาก หากต้องการลดภาวะเลือดเป็นกรด ก็เลือกจิบน้ำมะนาวนะคะ เพราะว่ากรดซิตริกในน้ำมะนาวไม่ได้สร้างความเป็นกรดในร่างกาย 7. ช่วยขับปัสสาวะ ทำให้สารพิษบางส่วนออกไปพร้อมกับปัสสาวะ 8. ดื่มน้ำมะนาวแทนกาแฟในยามเช้า จะช่วยให้ร่างกายสดชื่น กระปรี้กระเปร่าค่ะ 9. ลดอาการปวดฟัน ลดการอักเสบของเหงือก แต่กรดซิตริกอาจจะก่อนเคลือบฟันของคุณได้ ต้องระวังบ้างนะคะ ภาวะเลือดเป็นกรด จะทำให้ร่างกายมีอาการท้องอืด อาหารไม่ย่อย หิวง่าย เจ็บคอหอย หรือรู้สึกร้อนในช่วงอก บางก็มีอาการเวียนหัว รู้สึกอยากอาเจียน หรือปวดหัว นอนไม่หลับเป็นต้น